สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ทางร้าน Home and Awning ก็ได้มาทำการติดตั้งกันสาดแนวดิ่ง วันนี้ติดตั้งระบบมอเตอร์เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรล และอย่างเช่นเคยนะครับ ทางร้านของเราใช้อุปกรณ์ที่เป็นสแตนเลสไม่ว่าจะเป็นท่อถ่วง เกลียวเร่ง แล้วก็สายสลิงและกิ๊บล็อกสแตนเลสก็เป็นเกรด สามศูนย์สี่ กันทั้งหมดเลยครับ และทางร้านของเรารับทำกันสาดพับเก็บสไตล์ยุโรปทุกชนิด ลูกค้าสนใจชนิดไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนอกจะไม่สามารถมองเห็นด้านในได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าอยู่ข้างในแล้วจะสามารถมองออกไปเห็นด้านนอกได้ครับ ขอขอบคุณในการรับชม และถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ส่งให้เพื่อนๆของคุณดูได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ